ปึ้ง เปิดมาเลย แล้วก็ยังมีแบบผู้หญิงผมประมาณเนี้ยผมขาว
เดี๋ยวนะ คือพี่เห็นเป็นแบบ
เห็นทุกคนเห็นเลยพวกมึงกำลังมาลองดีใช่ไหม มึงกำลังมาลองของใช่ไหมใช่ครับ
แล้วเดินไปที่คำว่า ตาย
ตออายอไอ้ยัดก็จับอย่างเงี้ยแล้วก็หันมองกล้องพี่ ผมทำเทปสุดท้ายแล้วนะครับ ผมไม่มาแล้วนะพี่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ผีหยุม
สวัสดีค่ะ พบกับรายการผีหยุมนะคะ รายการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยหลอนกลัวแล้วก็สั่นประสาทไปกับเราค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แขกรับเชิญคนแรกของเราก็คือ พี่โจ๊ก iScream ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จริงๆรายการผีเนี่ยเรายังไม่เคยเปิดแบบเกมโชว์เลยนะ
ฮะ เปิดแผ่นป้ายในสุสานเหรอคะ
อะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีใครเคยทำนะ
แล้วทายว่าอาม่าคนนี้ตายมากี่ปีอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่
แบบใหม่อยู่นะ
<laughs> แบบใหม่ดิ
อ่ะนี่ถามก่อนเลยว่าจริงๆพี่โจ๊กเนี่ยเป็นคนกลัวผีไหมคะ
ครับ คนถามผมเยอะนะว่าแบบผมกลัวผีไหมแล้วก็ไปทำรายการผีอะไรเงี้ยไม่กลัวผีเหรอผมก็พูดทุกที่เหมือนเดิมพูดมาแล้ว10 ปีไม่มีกินน่ากลัวไปเยอะครับและตอนนี้เริ่มน่ากลัวแล้ว
กลัวผี
กลัวไม่มีกิน
อ๋อ
น่ากลัวผมก็เลยบอกกับทุกคนว่าถ้าวันหนึ่งผมรวยเมื่อไหร่ผมค่อยกลัวแล้วกันคือถ้าผมมีตังค์
ค่ะ
มีกินผมกลัวผีก็ได้แล้วแต่ตอนนี้เราต้องเอาปากท้องเราเป็นหลัก
คือเรามีเงินได้เพราะผี
ใช่ครับ
ตกลงพี่เชื่อว่าผีมีจริงไหม
ไม่รู้เราไม่เคยเห็นน่ะเราไม่เคยถ้ามีจริงเราก็อยากจะนั่งคุยกับเขานะ
คุยอะไรอะคะ
อยากนั่ง อุ้ยเยอะมากเลยอยากคุยเยอะมาก
ไม่หนูแค่สงสัยว่าแล้วทำไมพี่ถึงเข้าวงการล่าท้าผีอะในเมื่อพี่แบบก็ไม่ได้กลัวผี
ก็เราแค่แบบสถานที่แต่ละสถานที่มันหดหู่มันค่อนข้างหดหู่มันแบบดูเขาเครียดอ่ะก่อนตายเขาก็เครียดแล้วเขาตายไปเขาจะเครียดขนาดไหนอ่ะ งั้นเราก็แบบมาทำบุญแล้วกันคือไปเล่นตลกให้เขาดูอ่ะ
ฮะ
ไป entertain ผีอะไรเงี้ย
อ๋อ
อะไรประมาณนั้น
ทำไมเราไม่เผาคาเฟ่กระดาษส่งไปให้เขาอะ
อ่ะเราก็ไม่รู้ไงว่า
ว่าเขาจะได้จริงไหม
ได้จริงไหมแต่ถ้าสมมติเขาตายตรงนี้เล่นไปพดเพชรพืชแห่ไปพืชเพชรพัดโอ้
เออ
เขายังรู้สึกแบบอย่างน้อยๆก็รำคาญไม่ได้อยู่เฉยๆอะไรเงี้ยเขายังอาจจะแบบหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าแบบบางทีเขาอาจจะแบบเขาเครียดจนแบบขนาดเครียดมากจนอาจจะแบบว่า
ค่ะ
มา ทำคือเครียดจนขี้เกียจพูดอะนึกออกไหมว่า แก มา ทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะขี้เกียจพูดก็ได้ไง
แต่ก็อาจจะเพราะว่าเขาอาจจะเครียดก็ได้ค่ะอาจจะเหนื่อย
ใช่อาจจะเครียดคือเครียดแบบขี้เกียจก็ได้ไงคือเดินเขายังไม่เดินเลยอยู่เฉยๆแล้วก็ไหลไปเอง
เอาอย่างนี้คือพี่โจ๊กเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบว่าเชื่อเรื่องผีแต่ก็ต้องเจอประสบการณ์ต่างๆมาบ้างในชีวิตถูกไหมอยากให้เล่าประสบการณ์ที่เรียกว่าเจอล่าสุด
อ๋อล่าสุดแล้วฮะก็ เมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วก็ 5-6 ปีที่แล้วซื้อบ้านใหม่พอเราซื้อบ้านใหม่แล้วก็บ้านเลขที่เราก็เลือกเราชอบเลขแบบเลขประมาณนี้เลข8เลข9อะไรเงี้ยแล้วคนก็ทักว่าเฮ้ยเลข8เลข9เนี่ย
เลขมงคล
มันจะมีสิ่งลี้ลับอยู่นะ
จริงเอาเหรอ
แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นแบบเป็นเจ้าที่ที่ดีเป็นอะไรที่ดีอะไรเงี้ยเราก็อ๋อครับแต่แค่แบบอยู่ปากซอยเฉยๆแหละที่เราเลือก
มันใกล้
มันใกล้อะไรเงี้ยแต่เราด้วยเราชอบเลขอะไรพวกนี้ด้วยแล้วแหละแล้วทีนี้ก็แบบเราก็อยู่ไปแล้วก็นอนดูทีวีอาบน้ำตอนกลางคืนเงี้ยอยู่ไปนอนดูทีวีก็แบบพออาบน้ำเสร็จประมาณ10 นาทีอะไรเงี้ย มันก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลจาก ฝักบัวของเรา
ไม่ไอ้คำว่าไหลเนี่ยมันไหลแบบปิดไม่สนิทหรือมันไหลแบบเหมือนตอนเปิดเลย
มันจะไหลเหมือนแบบเหมือนตอนปิดกำลังจะสนิทอะติ๊ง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 อย่างเงี้ยออกมาซึ่งเราอาบน้ำมาเป็น10 นาทีแล้วอะนอนดูทีวีแล้ว
ค่ะ
อยู่เป็นเดือนเป็นเงี้ยเจอมาเป็นเดือนทุกวันนี้ก็ยังเจอแล้วถามว่าเราเคยแบบไปเดินดูไหมว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็เคยเดินดูทำไมมันยังมันก็ไม่มีอะแล้วก็ปิดสนิทนะ แต่มันก็ยังไหลไหลแบบเนี้ยมันจะไหลอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งทุกครั้งที่หลังอาบน้ำ
หลังอาบน้ำ
ใช่
แล้วพี่คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็วันนั้นก็พออาบน้ำเสร็จแล้วเราก็แบบปวดขี้ไง ก็ไปนั่งอยู่มันก็ไหลเว้ยแล้วก็ดู
อะไรต่อหน้าเลย
ไหลต่อหน้าเลยซึ่งเราก็ได้คำตอบว่าน้ำแม่งค้างท่อนี่หว่า ซึ่งไอ้เหี้ยซึ่ง rain shower เป็นปกติมากที่ค้างท่อเอ้าบางคนก็มองว่าเนี่ยมันคือผีมาอาบน้ำผีอาบเหี้ยอะไรแค่นี้มันยังไม่เปียกหรอก
มันอาจจะเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าเป็นวิญญาณปะเราอยู่ในทีวีอะ
อ่ะถ้าเป็นวิญญาณอาบน้ำทำไมอ่ะ
ร้อนไง
เขาจะร้อนอะไรเขาไม่ร้อนหรอกคือ
เขาก็เบื่อเจอพระปะเจอพระแล้วร้อนก็อากาศร้อนบ้าง เอางี้
ระแวง
ไม่ชอบสตูเลยอะ
ระแวงอะไร
อันเนี้ยออนให้ด้วยนะแบบไม่ชอบสตูเลยอะ สตูตอนเนี้ยฉันนับได้14คนเชื่อไหมว่าฉันนับคนที่อยู่ตรงนี้นะเว้ยเพราะฉันน่ากลัวจะมีคนแบบอะไรอย่างเงี้ยฉันนับไว้ก่อน
กลัวอะไรมันจะมีคนห้อยหัวลงมาแกล้งอย่างเงี้ยกลัวโดนแกล้งเหรอ
ไม่รู้ว่าก็นับไว้ก่อนกลัวแบบเอ๊ะเนี่ยอยู่ดีมายืนถ่ายข้างๆเนี้ยงงไปหมดเลยอะมันมีเรื่องอะไรอีกไหมของพี่โจ๊กที่เรียกว่าแบบเกี่ยวกับผีที่เจอมาล่าสุด
มันจะมีแบบตอนเด็กวัยรุ่นเงี้ย
ค่ะ
เวลาพวกวัยรุ่นเขาชอบแบบไปบ้านร้างไปอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะก่อนไปพวกเนี้ยมันไม่ได้ตั้งใจที่จะไปหรอก
อืม ค่ะ
พวกเด็กมหาลัยก็จะต้องนั่งดื่มกันก่อน
เหมือนเรื่อง story มันหนูเป๊ะ
นั่งดื่มแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งจะต้องมี
อย่างนี้เลย อ่ะ
รถอยู่คันหนึ่งรถก็จะเป็นแบบรถเล็กๆรถแบบประมาณถ้าจะยุคสมัยนั้นก็จะเป็นซีวิก3ดอซึ่งอัดกัน7คนซึ่งแบบ
เอ๊ะ
อัดกันไปทำไม
มันเรื่องเดียวกับหนูเลยเนี่ย
นั่นแหละแล้วก็แบบอ่านไปเฮ้ยพี่ตรงนี้มีตรงนี้มีโอ้โหแล้วแม่งกว่าจะขึ้นระนาดได้
เออ
ก็เดินเข้าไปตามรถมันก็เข้าไม่ได้แล้วแหละเพราะที่มันเริ่มรกมันอะไรเงี้ยด้วยฝนก็เริ่มตกอะไรเงี้ยคนก็แบบมันก็มีไปเจอบ้านอยู่หลัง มีเพื่อนเมา แล้วก็บอกว่าพวกมึงไร้สาระมาทำไมอยู่กินหน้าหมอก็จบแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าไปพูดงั้นมึงกูไม่เชื่อหรอกมีจริงมึงเชื่อป่ะกูไม่เชื่อมึงตะโกนดังเลยกูไม่เชื่อหรอกเว้ยเพราะแม่งมีจริงเดี๋ยวกูจะเยี่ยวให้ดูเนี่ยเยี่ยวบ้านนี้แม่งกูเยี่ยวเลย ทุกคนห้ามไม่ทันแล้วอยู่ลมก็ไม่มีนะ อยู่ๆหน้าต่างเปิดปึ้ง เปิดมาเลย เปิดแล้วทุกคนก็ตกใจหน้าเหวอแล้วก็ยังมีแบบผู้หญิงผมประมาณเนี้ยผมขาว
เดี๋ยวนะ คือพี่เห็นเป็นแบบ
เห็นทุกคนเห็นเลยแล้วเขาชี้หน้าพวกมึงกำลังมาลองดีใช่ไหม มึงกำลังมาลองของใช่ไหม ไปอีกหลัง นี่บ้านกู เสียงดังเมาคุยอะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้วมึงเอาน้ำมาล้างเลยเฮียเยี่ยวมันเยี่ยวหัวนอนกูได้ไงเนี่ย วันนั้นเกือบโดนส้นตีน กลัวมาก
แล้วอีกอย่างหนึ่ง <laughs> แล้วพ่อเขาบอกอีกอย่างหนึ่งไปไหม
ไม่กล้าไปแล้วกลับเถอะ <laughs> เดี๋ยวเสียงดังป้าแกมาไล่อีก
ทีนี้ อยากให้พี่โจ๊กเนี่ยพูดถึงสถานที่ร้างที่พี่โจ๊กไปมาสัก3สถานที่ที่เรียกว่า เด็ดดวงสุดๆ
ที่แรกของเราเราให้เป็นโรงแรมร้างใจกลางเมือง มันก็สภาพก็ยังเป็นตึกพาณิชย์ทั่วไป
ค่ะ
ชั้นหนึ่งก็ยังมีแบบเหมือนเขาก็เช่าไว้เก็บของแบบไว้ขายของอ่ะเป็นรถเข็นเป็นอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่พอขึ้นชั้นสองเนี่ยเปลี่ยนโหมดเลยสภาพยังเป็นสภาพเดิมยังมีสภาพเดิมของยังมีเหมือนเดิมแม้กระทั่งเดินเข้าห้องเนี่ยยังมีจดหมายวางไว้อยู่
อ๋อ
ทั้งหมด คือถามว่าเจออะไรไหมเราแค่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่หดหู่ในขณะที่มันย้อนมาเกือบ40ปีเนี่ย
อืม
มันค่อนข้างหดหู่ซึ่งบ้านผีแต่ละที่มันหดหู่ทุกที่อ่ะ
แต่เราอยากรู้ว่าแล้วคนที่ไปด้วยล่ะทีมงานเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาเจออะไรบ้างไหมคะ
ทีมงานของเราไม่มีคนกลัวผีเลย
อ้าว
เราไปถ่ายรายการผีไงแล้วแบบไม่ได้เอาคนกลัวผีไปเพราะว่าคนกลัวผีไปมันก็จะแบบใช้ไปหยิบนู่นหยิบนี่มันก็ไม่กล้าเดินอ่ะกลัวอะไรเงี้ยคือไอ้คนกลัวผีก็อยู่ข้างล่างนั่งรอดักคนเพื่อคนจะเข้าจะอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่า ก็เลยไม่เจอ
ไม่เจอ
ไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น
ไม่รู้สึก
รายการอะไรวะ พี่โจเป็น EP 1ของผีหยุม EP 2คนจะรอดูไหม
<laughs>
เล่าไปเล่ามากูรู้สึกว่ามันไม่มีผีเลยอะ โอเคไม่เป็นไรสถานที่แรกมันอาจจะยังไม่มีอ่ะลองมาสถานที่ต่อไปอาจจะมันจะต้องเข้มข้นขึ้นอ่ะที่ไหนคะที่พี่ไปลองของอีก
ก็คือสุสานโสเภณี
สุสานโสเพณี
ใช่ คือมันเหมือนแบบว่าที่นี่มันก็จะมีความ dark กว่าที่ที่แล้ว
ค่ะ
เข้ามาเนี่ยกำแพงเขาอะจะสูงอยู่ประมาณ 6-7 เมตรได้อะซึ่งปีนออกก็ไม่ได้อะ
เหมือนแบบ feeling เรือนจำป่ะคะ
แต่เรือนจำสูงกว่า
เรือนจำน้อยไงเรือนจำกลางอะ
มินิ
มินิโอเคมินิเรือนจำ
เรือนจำแล้วก็ด้วยความที่มันน่ากลัวไอ้ยัดก็กลัวอยู่แล้วไอ้นี่เขากลัวทุกที่
เขาเป็นคนกลัวผี
กลัวผีแต่ดันมาทำรายการพวกนี้ทีนี้ก็ไปเล่นเล่นเล่นกันอะไรเงี้ยในเทปมีอยู่ๆเล่นเล่นอยู่ให้ยัดนั่งอยู่เฮ้ยแม่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรมันก็เดินออกมาเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นบอก
ค่ะ
มันรู้กูได้ยินอะไรแล้วทุกคนก็แบบจริงได้ยินแล้วเราก็ฮิวเพื่อนเล่นตลกไปได้ยินอะไรโอ้ยค้างคาวเสียงค้างคาวเนี่ยเสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าไปเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็เล่นตลกไปจนแบบเอาให้มันแบบเอาให้มันผ่านไปก่อนเพราะว่านี่มันเพิ่งหัวม้วนอ่ะ
<chuckles> คือมึงจะเจอเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
มึงเพิ่งหัวม้วนคือประเด็นคือเพิ่งหัวม้วนเดี๋ยวไอ้นี่แม่งไม่ถ่ายต่อแล้วแม่งจะไม่จบ <laughs> ก็แบบก็เล่นไปเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยนู่นนี่นั่นเราก็เล่นเราก็เริ่มไปหยิบชุด
คือทุกอย่างมันยังอยู่
ก็ยังมีหลงเหลืออยู่ไม่มีใครเอาออกไปไหน
ไม่มีใครเอาออกด้วย
ใช่ บางอย่างมันก็ขายไม่ได้อะชุดลาตีเงี้ยใครจะเอาวินเทจขนาดนั้นใช่ป่ะแล้วทีนี้ก็ในเทป on air ไอคนที่ดูรายการเราเขาก็มาบอกว่าเฮ้ยเขาก็ซูมดูเขาเห็นเป็นรอยเท้าที่ไม่ใส่รองเท้าซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเราจะเดินเข้าบ้านร้างโดยที่ไม่ใส่รองเท้าเพราะว่าไหนจะเศษแก้วเศษอะไรเงี้ย ก็เห็นรอยเท้าก็ถกเถียงกันอยู่
เยอะไหมคะ
ก็ 3-4 รอย
อ่ะสถานที่ที่3บันไดแดงปะบันไดแดงนี่ประวัติเป็นยังไงอะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยบ้านบันไดแดงเนี่ยถ้าบ้านหลังนี้เสร็จเนี่ยมันจะคือคฤหาสน์ที่ใหญ่มากมันบันไดมันแบบมันไม่ใช่บันไดแบบบ้านทั่วไปเป็นบันไดบ้านแบบโค้งมาอย่างเงี้ยแบบ บ้านสายทองอ่ะ
สเปซใหญ่ๆ
บ้านสายทองโค้งมาอย่างนี้เลย แล้วก็แบบมีเด็กแถวนั้นไปวิ่งเล่นมีคนมาผูกคอตาย
คือ ออกไปเจอ
ไปเจอคนผูกคอตายซึ่งแล้วก็แบบไม่รู้เขาว่ากันว่าซึ่งมันเจอมาประมาณ 2-3 ศพอ่ะมันเหมือนแบบมีหาตัวตายตัวแทนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อคือถือว่าคือตั้งแต่ยังสร้างไม่เสร็จ
ใช่ครับทุกวันนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จ
แต่เห็นว่ามีอะไรที่พีคกว่านั้นคือเทปบันไดแดงเนี่ยมีการแบบเล่นผีถ้วยแก้วกันในเทปด้วย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเดินไปที่คำว่า ตาย
ตออายอ
พี่หนูถามจริงนี่มันเป็นความรู้มากนี่ไอ้ผีถ้วยแก้วเนี่ยมันมีคนดันไหมมันมาจริงๆไหม ความรู้สึกมันเป็นยังไงวะพี่ตอนมันสัมผัสลงไปแล้วมันแบบ
มือมันจะชาชาชา
มันจะชาเลย
มือจะชาชาเย็นเย็นมันจริงๆแล้วมันก็คือคาถาเรียกผีแหละที่เขาใช้กันจริงๆอ่ะ สุปินานังสุปินานังให้พูด3 ครั้ง
ไม่ ไม่
<laughs> พูดสองแล้วเหลืออีกหนึ่ง
มันอาจ มันอีกหนึ่งไง
<laughs>
ก็พูดได้สองพอจริงๆพูดหนึ่งก็ได้เดี๋ยวเขาไปย้ำได้เทปอะ
พี่ขอให้ออกเขาไม่ออกทำไงเราก็ได้ยินนะแต่เขาบอกว่าเด็กๆมืออย่าหลุดออกนะอะไรเงี้ย มืออย่าหลุดออกก็แบบ เราก็แบบไอ้ยัดก็จับอย่างเงี้ยแล้วก็หันมองกล้องพี่ ผมทำเทปสุดท้ายแล้วนะครับ ผมไม่มาแล้วนะพี่คือตายแล้วใครตายไปยอยักษ์อ่ะมันก็ลากไปใช่ป่ะแล้วทีนี้มันก็ไม่มีใครรู้คือทีมงานก็งงทีมงานก็กลัวแล้วก็พอเริ่มมาถ่ายกันอีกทีหนึ่ง มารู้ว่าไอ้ต้าเป็นคนดัน
อ้าว โอเค
ครับ
ขอย้อนกลับไปที่บันไดแดงมีประเด็นดราม่าอยู่อันหนึ่งที่พี่โจ๊กเจอมาก็คือว่าพี่อะไปทาสีบันไดให้กลายเป็นสี
สีเขียวพาสเทล
พี่ทำทำไมวะ เผื่อสปอนเข้าเหรอ
<laughs> สีเขียวพาสเทลเราแค่รู้สึกว่าณตอนนั้นนะเราแค่รู้สึกว่าสีแดงมันดูน่ากลัวมันดูหดหู่เราเอาสี soft พาสเทลเราก็ทาเป็นสีเขียวพาสเทลไปเราก็ทาแล้วก็เลยมีดราม่าเกิดขึ้น
แล้วทุกวันนี้ยังเป็นสีเขียวพาสเทลอยู่ป่ะคะ
กลับมาแดงละ
แล้วใครไปทาแดงอีกอะ
<laughs> จนฝั่งไอ้คนดูรายการเราบอกเฮ้ยนี่มันบันไดหรือกิ้งก่าวะเนี่ยกลับมาแดงอะไรเงี้ย
อ๋อก็สุดท้ายก็ยังมีคนไปทำให้ไม่คือตอนนั้นที่พี่โจ๊กทาเนี่ยคือทาทั้งหมดเลยปะ
ใช่ทาไอ้มันแดงตรงไหนเราทาให้มันเป็นพาสเทลเลยเป็นสีเขียวพาสเทลเปิดดูรูปได้นี่ insert ตรงนี้
คือ ในขณะเดียวกันที่พี่เป็นคนที่ไม่ได้เชื่อเรื่องผีพี่เคยคิดไหมว่าคนที่มันเล่าเรื่องผีพี่ฟังอ่ะเขาเพ้อเจ้อ
เราก็ชอบฟังนะคือเราฟังแล้วมันสนุกอ่ะแล้วพอฟังแล้วมันก็ได้คิดตามอ่ะมันก็เพลินดีนะมันเหมือนเล่าเรื่องอะไรเงี้ย
มันเหมือนกับว่าเรานั่งฟังเรื่องแบบมันก็เหมือนเราดูหนังผีเรื่องนึง
ใช่อะไรเงี้ยแล้วก็ฟังอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเพ้อเจ้อไอ้มันคือความเชื่อของแต่ละคน อะไรประมาณนี้ซึ่งบางคนก็เคยถามเราว่าแบบเฮ้ยมึงปีชงนะหรือมึงอะไรเงี้ยเราก็บอกว่า คือถ้าชงเนี่ยเราแค่รู้สึกว่าถ้าชงเนี่ยมันต้องชงพร้อมกันทั่วโลกเว้ยไม่ใช่แค่ซีกบ้านเราที่จะมีชงก็เลยถามว่ามึงเคยเห็นบริทนีย์สเปียร์บินมาแก้ชงที่เล่งเนยี่ป่ะล่ะ มันก็ไม่มี เราก็พูดตอบอย่างนี้ตลอดนะ
มันก็ถูกของพี่อะเนาะ แต่ว่า <laughs> พี่โจก็ที่นี้เวลาที่มีคนมาเล่าเรื่องเหตุการณ์ต่างๆให้พี่ฟังเกี่ยวกับเรื่องผีวิญญาณหรือมาปรึกษาพี่อะไรอย่างเงี้ยพี่ให้คำตอบเขายังไงอะ
เราจะบอกเขาว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเรามัน ไม่ได้กลัวผีเว้ยคนเรามันกลัวความมืดพอเราอยู่กับความมืดแหละจิตมันปรุงแต่งแล้วไปเจอนู่นนี่อันนั่นเอง
โอเคค่ะเอางี้คือวันนี้หนูยอมแพ้ละ
ยอมแพ้อะไรนี่กำลังเล่าเรื่องผีสนุกเลย
คือหนูรู้สึกว่ามันเป็นคือเขาจ้างหนูเป็นพิธีกรเรื่องผีแต่หนูไม่ได้ผีจากพี่สักตัวเลยอะ
เราก็เคยเป็นพิธีกรรายการผีเราก็ไม่เคยได้ผีเหมือนกัน
อ้าว มันต้องได้บ้างแหละ
ไม่มี
งั้นเอางี้ไหม
นะฮะ
พี่ลองเป็นพิธีกรไหมเดี๋ยวหนูเล่าเอง
อ๋อมันไม่ได้ดั่งใจใช่ป่ะ
มันจะได้มีสัก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ผีหยุม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผีหยุม EP นี้พบกับดาราสาวใหม่ Power อะไร Power อะไรนะ
Power Ranger มั้ง
Powerpuff Gay
สวัสดีค่ะ
เขิน <laughs> เขินนะดิ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมได้ยินว่าคุณใหม่เนี่ยเป็นคนที่มี sixth sense ความลี้ลับเจออะไรเรื่องพวกนี้บ่อยๆผมแค่อยากจะรู้ว่าสิ่งที่คุณใหม่เคยเจอแล้วรู้สึกว่ามันแบบยังจำเป็นภาพติดตาอยู่ตลอดพอจะมีสักเรื่องที่จะเล่าให้กับรายการผีหยุมได้หรือเปล่า
คือเรื่องเนี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็คือว่าวันนั้นน่ะไปออกรายการทีนี้ รู้จักปิงปองใช่ปะอีซินดี้พวงอ่ะมันก็นั่งเล่ามันบอกว่ามันเป็นเรื่องของเหมือนน้องผู้ช่วยคนนึงเล่าให้ฟังย้อนกลับไปเมื่อแบบ ตอนสมัยเราช่วงเราเรียนมั้งแถวนั้นมันจะเป็นแถวพวกรังสิตอ่ะคลอง6คลอง4คลองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีซอยก่อนที่จะเข้าไปหอพักหรือมหาลัยเนี่ยเป็นแบบเหมือนพอตรงเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นประตูเคยเห็นประตูน้ำไหมประตูปล่อยน้ำอ่ะ
ประตูน้ำตามคลอง
ประตูปล่อยน้ำตามคลองอะไรเงี้ยรถเนี่ยมันก็จะต้องเลี้ยวผ่านตรงเนี้ยมันจะเป็นโค้งแล้วก็เข้าสู่มหาลัยเข้าสู่แบบพวกแบบ หอพักนักเรียนต่างๆอะไรเงี้ยทีนี้ยุคนั้นเนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีอันนึงที่ฮิตมากก็คือเวลาจะคุยกันน่ะมันจะใช้วิธีการกดเหมือนไม่ต้องพิมพ์อ่ะที่พูดแล้วก็คำมันจะขึ้นอ่ะเปลี่ยนเสียงเป็นข้อความได้อ่ะแล้วนางก็สนุกเนาะก็แบบเหมือนพิมพ์เหมือนแบบก็เล่นกับเพื่อนส่งเข้าไปแบบสวัสดีจ้าอะไรอย่างเงี้ยก็เพื่อนก็ตอบกลับมานั่นนี่มันก็สนุกอีกก็แบบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพูดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้อีตรงประตูน้ำตรงนั้นน่ะมันก็มีคนบอกว่าตรงนั้นน่ะมีคนตายเยอะมากเหมือนกับมีรถชอบมาแบบว่าตรงนั้นเพราะมันเป็นทางโค้งเนาะรถลงไปมีคนโดดน้ำเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะอะไรเงี้ยมันก็ส่ง voice เล่นกับเพื่อนจนกระทั่งตอนนั้นน่ะมันอยู่บนรถแล้วมันแบบกำลังผ่านตรงจุดเกิดเหตุตรงเนี้ยพอดีไม่แน่ใจว่าส่ง voice หรือยังไม่ทันได้ส่งอะตัวหนังสือมันพิมพ์เอง ช่วยด้วยอะไรประมาณเนี้ย แล้วหลังจากนั้นคือนางก็แบบไม่กล้าเล่นแบบเนี้ยอีกเลย
น่าจะ บั๊กหรือเปล่า
ทีนี้พี่โจ๊กเนี่ยในฐานะที่แบบว่าเราเป็นคนที่เรียกว่าคร่ำหวอดในวงการเรื่องนี้มามีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆรุ่นใหม่ที่ ทำออกมาทำช่อง YouTube หรืออะไรเกี่ยวกับการแบบทดลองลองของหรือไปบ้านร้างต่างๆบ้างคะ
การที่จะทำอะไรพวกนี้เนี่ยอย่าลืมว่าของพวกนี้ต้องขอเจ้าของสถานที่ก่อนเพราะว่ามันเป็นการบุกรุกยามวิกาลซึ่ง มีโทษที่รุนแรงแล้วก็จริงๆแล้วของพวกนี้มันอันตรายแล้วคือถ้าจะทำต้องคิดให้มันดีๆต้องมีการตรวจสอบคิด ทุกอย่างทั้งหมดเพราะว่าจริงๆอย่างที่ผมไปทำคือผมเอาความปลอดภัยเป็นหลัก
ก็เห็นน้องๆออกมาทำกันเยอะมากเนาะแล้วก็เราก็เจอแบบในโลกออนไลน์อะตัดคลิปสั้นๆมาอะไรเงี้ยแล้วชอบมีคอมเมนต์หนึ่งคือชอบอ่านมากเรื่องจริงครับผมถามตัดต่อมาแล้ว
<laughs>
ขำทุกครั้งที่เห็นคอมเมนต์นี้ <laughs> นึกออกปะอ่ะโอเคค่ะเนี่ยพี่โจ๊กฝากผลงานทีค่ะว่าตอนนี้ทำอะไรยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็ฝากช่องทางการติดต่อครับผมโจ๊กไอศครีม IG Facebook Page ครับผม
แล้วก็ฝากรายการผีหยุ่มด้วยนะคะนี่ก็เป็น EP แรกนะคะที่เราเรนได้มาเป็นพิธีกรนะคะกันก็ดูกันเยอะๆนะคะจะได้มี EP ต่อไปนะคะบอกเลยว่า EP ต่อไปจะต้องมีผีแน่ๆ แต่เปิดมา
เดี๋ยวมาอยู่ด้วยไหมอยู่ด้วยรอแงะเอาผีจากเขาให้ได้
EP แรกไม่มีแล้วอะ โอเคค่ะใครที่ชอบนะคะก็ติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะคะกับรายการผีหยุมค่ะวันนี้ขอบคุณพี่โจ๊กมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับโอ้นี่พระถ้าพูดถึงเรื่องพระนี่ก็มีประเด็นเหมือนกันถามว่าพระเนี่ย
มาขออาบน้ำ
ใช่มาขอส่งน้ำแล้วก็ขอจำวัดอยู่ที่บ้านแล้วก็มีแต่เตียงสูงบ้าเหรอถามว่ามีคำถามอยู่ที่ว่าผีกลัวอะไรกลัวพระใช่ไหมเมื่อกี้บอกแล้วถ้าพระตายไปเป็นผี ต้องกลัวตัวเองไหม
เขาเป็นผีแล้วไง
เขาตายในสภาพพระด้วยนะ
เขาเป็นพระเขาตายแล้ว
ตายเป็นในสภาพพระผีกลัวอะไรก่อน
ผีกลัวพระ
แล้วพระตายต้องกลัวตัวเองไหม
ก็ต้องกลัวผี
ผีพระต้องกลัวไหม
กลัว
ยังหูแล้วเขาก็จะอยู่ยังไงเฮ้ยมึงกลัวพระ กูแบบอ๋อกูเองโอ้
ไม่เขาก็ต้องรู้เปล่าว่าเขาแบบตายไปแล้วแล้วก็อาจจะแบบว่ามาเจอแบบพระในแบบในคนที่ยังเป็นคนอยู่อย่างนี้เปล่าอาจจะมากลัวในรูปแบบนั้น